โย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  บรรยากาศ สองฝั่งทาง สองฝั่งข้างทางไปวัดป่า โนนเสาเอบ้านหนองผือ บรรยากาศสองฝั่งทางนะครับ น้ำลงแล้ว ลงไวขนาดเนาะน้ำเนาะ น้ำลงหมดแล้ว
ดูในการขนาด นี่นะเขาเขาบอกว่าเนี่ยเป็นปู
เออ น้ำลงแล้ว ฝนเสาตกแล้วน้ำลง แดดแห้งแท้ตอนนี้ บรรยากาศแดดขนาด ไป อืม เกินเนาะแดดเนาะมือนี่ แดดแห้งขนาด ต้นยูคาป่ายูคาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นป่ายูคา มีแต่แหน่งมัน ต้นเขาจะตัดขายแล้วอันนี้แหน่งมันเกิดใหม่ เป็นแหน่งยูคา บรรยากาศ หลังวัดนะครับหลังวัด ข้างหลังวัด โอ้กระทิวมันเนี่ยเตะฮะ ฮะ มันพ่นปุ๋ยบ่
ครับ
มันเกินแท้สะ อ้าวบรรยากาศเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาบัดนี้ ข้างทางไปวัด
บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ ไป คือว่าเก้าโมงแล้วยังไม่ได้ส่งโรงเรียนเนาะ
อ๋อนี่ นักเรียนกันเลย นักเรียนสิบโมงแล้วสิบโมงแล้ว บรรยากาศข้างทางไปวัด ทุ่งไร่ทุ่งนา เขียว โอ้ย พ่นปุ๋ยละข้างหน้า พ่นปุ๋ยแล้วข้างหน้า เอาเอาเอา บ่ได้เลยบ่ได้เลยบ่ได้เลยเข้านี่ลิขสิทธิ์ได้ เข้าบ่ได้เลยเข้านั่นตายทันทีได้
เข้านี่ก็เข้าไอ้
กำลังเขียวเลยเข้ากันเลย มีปลาอยู่บ่อยู่นี่ ฮะ
อะไรครับ
มีปลาอยู่บ่วะ
นี่เห็นแล้วในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเหรอ
เออก็มิจิลี่อยู่เขาว่าเข้าเขาเขียวขนาดเนาะพ่นปุ๋ยจะขึ้นแล้วนี่ เขาว่างามแท้สะเข้านะ เขียวงามแท้ แตกกอขนาด เนาะหุ่นน่ะเนาะ แตกกอขนาดเลยเนาะเข้าเนาะ แตกกอขนาดเข้านะ เข้าแตกกอขนาดเลย
จะคุยมากแล้วนี่เนาะ
เออได้เกี่ยวเลย
จะเกี่ยวเข้าแล้ว
หอยหลายแท้หอย หอยหลายขนาดเลย
อาจารย์เขาจะเกี่ยวเลยเห็นแล้วรถหากันแล้วรถเกี่ยวอยู่
อ๋อ
นี่
เออแทงหา
กระทิวมันตัดหญ้า โอ้ ทางใต้มันพ่นแล้วแม่นบ่ ทางใต้มันพ่นแล้วเนาะ ทางใต้มันพ่นแล้วเนาะเขียวๆเนาะ ยังบ่ได้พ่น คือเขียวแท้ซะ คือเขียวงามแท้ซะ ยังบ่ได้พ่นน่ะ บ่อ๋อ
เออจะทำเรื่องนี้
เออ
ในการก็แล้วเนาะ
อ้าวไป
เข้าดำเข้าว่า
เออ หน้าดำเนาะ
เราเกี่ยวขนาดไหน
เขียวขนาดไหนวะ
ได้เกี่ยว
ยังบ่ได้พ่นซะแล้วพ่นเข้ามือนี่ว่าเข้าคือว่าพิลึกแค่ซะ เข้าคือเขียวงามแท้ยังบ่ได้พ่นปุ๋ย สักกะพ่นมือนี่ก็ได้
ไปแล้ว อ่าแม่นแม่น
เข้านะเขียวงามขนาด หน้าดำเลย ไม่น่าหวาน โอ้ ดำบ่เลยหน้าทงนี่
ดอกมันยังว่า
ฮะ
ต้นต้นยังไม่ได้
ไปครับ
ดอก
พอขี้เล็กอยู่นี่
มัน
เล็กปลาบ่แม่นจะได้สิเนาะ
บรรยากาศทุ่งให้ทุ่งนา
โอ้ยเลี้ยงอีกแล้ว
โอ้ย
มันชื่อมันมีชื่อ
น้ำ เต็มเพื่อนา
เออบ้านเฮาเอิ้นขี้เล็กปลา
เข้าเขียวขนาด
อันนี้ก็แกนแกนขี้เล็กปลางามกว่า
เออเลยจะได้ ใหญ่
เอ้ยเลยอย่าได้อย่าได้เยี่ยม
เขียวเกินเขา
อยากหยัง
ไปเลย
หมากเอาบ่เลย
ไปครับ เดินต่อไป
ที่ได้ละมา
หมากมันก็คล้ายๆหมากไอ้สัมสาต้นสัมสานี่นะ แต่มันบ่ได้มีไอ้
อันนี้ยังไม่ได้มาเห็นก่อนทางเลยที่
ครับนี่ครับ ต้นบักกะทันนั่น
ว่ามีรถมาบ่ฮะ
นี่ครับ
ขี่ข้างรถได้ไหม
บ่ได้มาอ่านมาแล้วพุ่นสั่ง
รถเตอ
ที่เด้อเด้
รถเตอ
อ
ปล่อยไปปล่อยไป
การแล้ว
โอ้โหนี่เห็น
เอาครับ
มาดินมันเองจะลด
ไป
มีงบ
โอ้ไฟฟ้าก็มีเลย
หกปีพลาดแล้วมา
มีไฟฟ้าน้ำห้องให้ห้องน้ำมีไฟฟ้าครบ สะดวกสบายมีไฟใช้ โอ้ เนี่ยใบกระเขียวเขาเขาเจ้า
กูว่าน่าเสียยังไม่ได้มา
จะแล้ว
เราบ่ได้ เราบ่ได้มาหวะ
เลาะอยู่ฮะ
เราบ่มาหรอบ่นะ เราเบิ่งเขาเจ้าขัวงูเอาซะบ่
พระเจ้าข้าหรือมันตาย
ตายตาย ตกไปสร้างบ่ตกเตือนนี่บ่ เจ้าพานว่าเมื่อกี้เจ้าคือบ่ถามเจ้าจะฮู้จัก
โยเขาว่าเห็นเลือดเต็มพออยู่ว่าแต่เขาเจ้าเหียงเลย
นี่
แต่เจ้าเอาเลือดออกเลยมันกระมัง
ไป ราม โอ้เข้าไปเฮือนเขาเจ้าซื้อ อันนี้เฮือนคนนะ อยู่ข้างทางไปวัด อยู่ทงให้ห้องนานี่มีเฮือน
โอ้เท่เนี่ย
นี่เฮือนเต็ม
เอาละ
ฝั่งนั้นก็เฮือนคือกันฝั่งนั้นก็เลย เฮ้เฮือนมีไฟฟ้านี่ มีไฟฟ้ามีเฮือน ตรงหลังห้างกับเฮือน ทางเข้าไปนี่ก็มีเฮือน สองสามหลัง ข้างทางก็เป็นเข้า โอ้ห้อยไล่ขนาดเลยเนาะ น้ำเฮือนาเฮือนี่ก็ได้
อันนี้ก็ผมไม่ได้มาตัดตอนบ่ทันได้บวช
บ่
ครับน้าไอ้อ้ายเคยครับน้าเออเออ
ห้อยหลายขนาดนะหกนี่ก็ได้เฮือนี่ก็ได้ ห้อยหลายเกิน เนี่ยไปเห็นห้อยหลายหลาย
ก็เลยเถียงมัน
มีพักอันนั้นพร้อมเนาะพักเตอพักเกาะพักกาบเตอเลย
พักไอ้นี่ก็มีครับ
พักเตอซื้อมันนะ กินกับเจียวอะไรพักเตอเลยอืม
กับแจ่วนะครับเนาะ แซ่บด้วยฮะ
จักพักเตอเลยพักเกาะพักกาบเขาเจ้าเอิ้น
พักไอ้คือเนาะเพิ่นเอิ้น
พักโกบบ่
พักไอ้กัดจ้องบ่พักกระจ้องพักไอ้
บ่แม่น
ที่กาดหน่อไม้นี่ก็แซ่บขนาดใด
เอออะไร
แกงหน่อไม้ครับ
โอ้เงินนะครับหลังนั้น เงิน
ฟ้าทะลายโจร
ตรงหน้านะครับ ครับ อันนี้ก็ทางเข้าไปเงินเขาเจ้า โอ้เนี่ยไปทงนา
ก็เพิ่มมาได้มาเนาะบ่ได้วัดไหนไปกันเลยแล้ว
ไปใกล้จะถึงวัดป่าแล้ว มีเสาไฟฟ้าไปเรื่อยๆเสาไฟฟ้าไปเรื่อยๆครับ
ที่มินนี่นี่ก็ครูบาเนาะ อ๋อ ครูบา ที่มินอ่ะ
สิบนาทีพอดีย่างมานี่ นี่แหละ
ครับ
สิบนาทีพอดีว่ะ
จริง
เออสารเก้านาทีนี้ได้นี่
ๆจะโม่แล้วครับ
จะแล้ว
เอาโมงกว่าแล้ว
อ่านี่ก็
ออกมาก็โมงก็โมง
ว่าเข้าก็งามขนาด อันนี้เข้านามหาบัณฑิตนะครับ
โมงสาม
หาประดิษฐ์ดีดิ
นี่เข้านามหาบัณฑิตโอ้เข้านา คือพี่เล็กแค่ก่อเข้าเรา หาเอาตัวนี้
เรารถด้วยเอาได้ค่ะ มันบ้านมันออกมามือครับ
เบิ่งกอเข้านะ โอ้ สุ่มเข้านะ โอ้โห พิลึก งามขนาดเข้านามหาบัณฑิต เอ็ดนา โอ้โหดแล้วว่าอันนี้มันจะบ่ล้มจะบ่น้อ งามโหดแท้เขา เอานามหาบัณฑิตนะครับ
งามเลย
ทำนาปีแรกนะครับหลังจากสิกขามา ลาสิกขามาก็ทำนาปีแรกนะครับนี่ครับผลงาน โอ้งามเกิน เข้านาเรา โอ้ เบิ่งกอเข้าเด้อ โอ้ยโอ้ ก็แตกกอดีแฮะเข้าเป็นสุ่มเป็นสุ่มอยู่ โอ้ แตกกอดีขนาด โดยรวมแล้ว เข้างามนะครับปีนี้ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำเต็มนะครับ สองฝากทางนะครับ เป็นนานะครับเป็น นี่ก็มีคนนอนอยู่นะครับ อยู่เถียงนานอนอยู่นี่มีสระนะครับ สระน้ำน้ำเต็มสระเลย เหมือนเดิมครับไฟฟ้าถึงเหมือนเดิมครับมีเสาไฟฟ้า ถึงแล้วครับวัดป่า นี่ครับ เอ้ยจะอยู่ห้านบ่
ไอ้ห้าหาขี้ย่างอยู่เดียว
บ่ นึกว่าอยู่เที่ยงครับ ไป หอดวัดแล้ว โอ้หน่อไม้เป็นตะออกหลายเด้
ครับ
ถึงแล้วครับ โอ้แดดเกินมือนี่เบิ่งแม่เหงื่อนะ แตกเต็มโตละปวดแดดมือนี่
ไปเข้าเมืองนะไปอยู่กับหัวหน้ามึงเลยนะ
มีบ่อหน่อไม้ฮะ
มีครับมีมี
สองบ่ฮะ
วุด
ถ้าบ่แม่นคนเอาละฮะถ้าบ่มีคนเอาแม่นเต็มอยู่
อันนี้
ฮะ
โอ้หมูเข้าไปแล้วมีแต่น้ำมาเอาไว้ผมบ่มีน้ำพูดแล้วเอาดิทำไมพี่ทำไมบ้านเจ้าไพ่สิจัก เอาไปก็
อ้าวขึ้นโนนวัด เป็นโนนนะครับ เป็นโนนหรือโพนนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับวัดป่าโนนสาวเอ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ถึงจุดมุ่งหมายวัดป่าแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับทางลงไปวัด ถึงไปที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้หน่อไม้เสียงไผ่ หน่อไม้ มองลงไปจะเห็นนะครับว่าวัดสูงแค่ไหนนะครับ นี่ตัวนี้เป็นที่ต่ำไปเลย วัดนี้เป็นโพนนะครับ เป็นโพนนะ มองไปจะเห็นบ้านคนนะครับตัวนั้นเป็นบ้านคน มีบ้านคนนะครับ เออมีบ้านนะ ภายในบริเวณวัดนะครับ มีศาลาโรงธรรมหนึ่งหลัง มีกุฏิสามสี่หลังนะครับ มีโรงรถด้วยครับ นี่รถสามล้อนะครับ มีรถสามล้อประจำวัดนะครับ นี่มีรถสามล้อนะครับ นี่ตรงหลังวัดนี่มีบ้านหนึ่งหลังนะครับนี่มองไปจะเห็นนะครับ นี่มีวัด มีบ้านนะครับหนึ่งหลัง นี่มีบ้านมองไปเห็นหลังที่สองหลังที่สามซ้อนกันอีกครับ อืม หมกบวบหลายแฮะเนาะ พากระปุกหมกบวบกระปุกมันบ่ หลายแฮะ เอานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับ ท่านที่รับดูรับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามกดคอมเมนต์ใต้คลิปได้กดแชร์ได้นะครับ นะ โอ้โหโอ้ยสะดุด โอเคนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะท่านที่
ได้เรา
เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอ้โหนะครับเห็นนะครับ
ตันได้